รีวิวเครื่อง Nintendo นะครับ 3ds โซนญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นเครื่อง โซน JP นะครับ สภาพเครื่องนะครับ ดูได้เลยครับ ก็โดยรวมเครื่องสภาพด้านหน้ายัง สวยอยู่นะครับ จะมีรอยบ้างนะครับ แสงสะท้อนนะครับ อันนี้จะมีรอยตรงนี้นะครับ เช็ดแล้วไม่ออกนะครับ ก็จะเป็นรอยตรงนี้ แล้วก็จะมีรอยตรงนี้นะครับ นี่ครับ ด้านล่างข้างนะครับ ปกตินะครับ ด้านล่างปกติไม่มีอะไรครับ ข้างปกติครับ ด้านบนปกตินะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็ มีรอยขนแมวบางๆนะครับ แต่ไม่ได้ชัดเจนอะไรนะครับ ก็โดยรวมสภาพโอเคยังสวยอยู่นะครับ ก็ปานกลางนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในก็หน้าจอใสอยู่นะครับ อันนี้ข้ามไปเช็ดเองนะ ไม่ได้เช็ดหมด หน้าจอก็ยังใสอยู่นะครับ ด้านล่างหน้าจอก็ใสอยู่นะครับ อนาล็อกครับ จะไม่มียางนะครับ แต่เล่นได้ปกตินะครับ ข้างปกติครับ โดยรวมเครื่องสภาพก็สวยอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ ปากกาจะมีให้นะครับ แต่เป็นสีดำนะครับ ต่อไปก็อุปกรณ์ที่จะมีให้นะครับ เมม 32 จิกนะครับ ของ SanDisk นะครับ ประกัน SanDisk 7 ปีนะครับ ตัวนี้ 32 ก็จะอยู่ในนี้ครับ ตัวแปลงด้วยครับ ก็ให้ไปติดกับเครื่อง สายชาร์จแบบ USB นะครับ แบบธรรมดาครับ ก็ชาร์จ power bank ได้นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์โทรศัพท์ไฟไทยนะครับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ชาร์จได้เช่นกันครับ ต่อไปก็ฟิล์มนะครับ เป็นซิมบนล่างครับ ตามนี้ตามรูปเลยนะครับ ซื้อไปติดเลยได้นะครับ ก็ซื้อเครื่องใหม่แล้วก็ไปติดนะ ไม่รับติดนะครับ แจ้งก่อนแถมให้ครับ อันนี้รายการแถมจะไม่ติดให้นะครับ ก็เดี๋ยวเช็คนะครับ การชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์อยู่ไหน สักครู่นะครับ อันนี้ผมใช้ซัมซุงนะครับ เสียบนะครับ ก็ชาร์จด้านหลังนะครับ ปิดเครื่องตรงนี้ โอเค ก็เนี่ยครับไฟขึ้นนะครับ ก็คือกำลังชาร์จอยู่ ถ้าไฟมันตัดเมื่อไหร่นะครับ ก็คือไฟเต็มนะครับ ก็ดึงออกครับ ชาร์จปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเช็คภาพข้างในเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ก็กด power เครื่องก็อัปเดตให้ล่าสุดนะครับ เป็นเฟิร์มแวร์นะครับ ล่าสุด แล้วก็แปลงเป็นระบบ CFW คือเล่นผ่านเมลนะครับ ผ่านเมมนะ อันนี้ปรับเสียงหน่อยแล้วกันนะครับ 11.180 นะครับ ยังไม่ได้อัพ เดี๋ยวอัพให้นะครับ เป็น 11.13 ลืมอัพให้ โอเคนะครับ เดี๋ยวอัพให้นะครับ ก็จะลงโปรแกรมไว้ให้ครับ ตามที่เคยแจ้งไว้ทุกเครื่องนะครับ ก็จะเป็น Emulator เกมเก่านะครับ ลงให้1000กว่าเกมนะครับ พวก Super Famicom Game Boy Color Game Boy ดำอะไรพวกนี้นะครับ อยู่หลาย Emu ใน Emu เดียวนะครับ อันนี้ Emu แยกลงไว้ให้ครับ Super Famicom ลงไว้ 500-600 เกม ต่อไปก็ luma อันนี้อัปเดตให้แล้วนะครับ โปรแกรมเปลี่ยนภาษาตัวเกมนะครับ ก็สมมุติว่าใครที่ชอบ อยากจะเปลี่ยนภาษา สมมติว่ากรณีที่เล่นโปเกมอนมันเป็นโซนญี่ปุ่นนะครับ ก็เข้าไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้ครับ ให้เล่นเป็นโซนภาษาอังกฤษนะครับ ก็ทำลิงก์แยกไว้ให้ครับ ใครก็เข้าไปดูได้ครับ อันนี้ Free Shop โดนแบนนะครับ eShop ตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ ลงไว้เฉย FBI ครับ ตัวนี้ไว้สำหรับลงเกมนะครับ ก็ใครอยากจะเปลี่ยนเกมลบเกมก็ โปรแกรมตัวนี้ครับ เป็นเกม ลงเกมเพิ่มนะครับ ไม่ได้ลบ เกมจะลงให้ตามนี้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ ก็มีโปเกมอนนะครับ โมนะครับ แล้วก็ X แล้วก็Monster Hunter ที่เกมหลักๆนะครับ Mario ครับ Mario Kart Mario ตะลุยด่านพวกนี้นะครับ เกมบอยนิดหน่อยครับ ก็พอเล่นได้ครับ เกมก็เกมหลักๆนะครับปลูกพงปลูกผักอะไรพวกนี้นะครับ เตอร์ไบนะครับ อันนี้ โอเคครับ ไปเช็คปุ่มนะครับ เช็ค 3D ครับ อันบนก่อนเลยครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวจะปรับ 3D ให้นะครับ ปกตินะครับ มีการขยายนะครับ ครับผม แล้วก็ปุ่ม R นะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นเด้งขึ้นมาเนี่ยครับ ปุ่ม L นะครับ อันนี้ครับ เด้งปกตินะครับ ใช้งานปกติครับ ต่อไปเป็น Analog ครับ อันนี้ผมควงนะครับ บนล่างครับ แล้วกัน ซ้ายขวา ปกตินะครับ ปุ่มนะครับ บนล่างครับ ซ้ายขวาครับ แล้วก็ปุ่ม Y ตรงนี้ต้องไปเช็คกับตัวเกมนะครับ ที่เหลือก็เข้าตัวเกมเช็คแล้วกัน ไปเป็นเสียงครับ เสียงก็นั่นไม่มีปัญหานะครับ ดังเกินก็ดังนะครับ ปิดทรงเสียง โอเคนะครับ เสียงใช้งานปกติ ต่อไปเป็นระบบ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวผมสับให้ครับ ผมต่อไว้ที่บ้านละ นี่ครับ จะขึ้นไฟสีส้ม ไฟมันจะขึ้นตรงนี้ครับ อันนี้คือต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ ลืมอัปเดต ต่อไปก็ขอ test ตัวเกมเลยแล้วกันนะครับ ก็ test เกมแบบ basic นะครับ ได้ทุกปุ่มเลย อันนี้ครับ ระบบสัมผัสยังไม่ได้ทดลองให้ เดี๋ยวทดลองให้ครับ ด้วยปากกา ใช้นิ้วแตะก็ได้นะครับ กรณีไม่มีปากกานะ หรือใช้อะไรปากกาอื่นก็แตะได้ครับ มันเป็นสัมผัสร้อนนะครับ ไอ้สัมผัสเย็น ใช้เล็บแตะก็ได้ นี่นะครับ สัมผัส ปากกาสัมผัสนะครับ ก็ปกติครับหน้าจอ เดี๋ยวนิ้วสัมผัส นี่ครับ นี่ครับ ปุ่ม Y ปกติครับ ปุ่ม X ปกติครับ ปุ่ม B กระโดดครับ ปุ่ม A สตาร์ท ปกติ ปกตินะครับ โอเค ไปเล่นกันเลยครับ โอเคนะครับ ก็ปกติไม่มีปัญหาอะไรครับ เครื่องใช้งานได้ปกติครับ นะครับ โอเคครับ ก็เทสเบื้องต้นเท่านี้ครับ ผมทุกปุ่มใช้งานปกติหมดแล้ว โอเค กรณีไม่เด้งก็ปิดเครื่องครับปลดปุ่มโฮมออกแล้วก็เด้งออกมาปิดเครื่องครับ อันนี้เดี๋ยวอัพเฟิร์มแวร์นะครับ ก็อัพได้ปกติครับ ก็ ลูกค้าสนใจครับ ก็สั่ง Lazada ก็ได้ครับ หรือ Shopee ครับ หรือติดต่อเฟซโดยตรงนะครับ เดี๋ยวให้ดูเฟซนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอจะ อัพให้ดูก่อนนะครับ ก็ เอา Wi-Fi ครับ ผ่าน Wi-Fi อัพเฟิร์มแวร์ให้ครับ ก็เดี๋ยวอัพไปเฟิร์มแวร์ล่าสุดแล้วนะครับ ก็ติดต่อมาด้านนี้นะครับ ติดต่อทาง Facebook ครับ Pongchai wongsuti นะครับไลน์ตามนี้เบอร์ตามนี้ครับ ก็ จะฟรีค่าจัดส่งให้นะครับ ฟรีค่าจัดส่งให้ติดต่อทางเฟซนะครับ ก็ เดี๋ยวอัพเสร็จก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ